คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อที่สายที่ 7 คุณเก๋นะครับ คุณเก๋จะมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนที่คุณเก๋เนี่ยยังเป็นเด็ก แล้วก็คนรู้จักเจอเหตุการณ์แปลกๆ จนทำให้เป็นที่มาของเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว เห็นลูกฉันไหม มาติดตามฟัง เรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กับสายของคุณเก๋กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเก๋
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณเก๋ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
มาจากแถวบ้านค่ะ <laughs> แถวนนทบุรีค่ะพี่แจ๊ค
นนทบุรีนะ นี่ผมจะถามต่อนี่แถวบ้านอยู่แถวไหนนะ
ค่ะ
ผมเคยเจอสายหนึ่ง
รีบตอบก่อนรีบชิงตอบก่อน
อ๋อ เคยเจอสายหนึ่งไงที่บอกเขาโทรมาจากแถวบ้านบ้านเขาอยู่แถวบ้านน้องชายบ้าน <laughs> นะฮะ
กำลังพยายามข่มความตื่นเต้นอยู่ค่ะพี่แจ๊ค
สบาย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 คุณเก๋กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ค่ะ คุยกันครั้งแรกค่ะแต่ว่ารู้จักพี่แจ๊คมานานมากแล้วค่ะ
ปกตินี่ติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ก็มีทั้งสองแบบค่ะก็ถ้าฟังสดก็จะส่วนมากจะเป็นคืนวันเสาร์ค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์หยุด
ครับ
ค่ะ
สดนี่จบรายการไหม
จบค่ะ
เฮ้ยยันวางเลยเหรอ
ใช่ใช่ยันแบบเมลแต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงที่จอดับบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊คก็พอตื่นมาก็เฮ้ยถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังต่อ
โอ้ก็ถือว่าเก่ง
แล้วก็ค่อยมาฟังย้อนหลังเอา
ถือว่าเก่งถือว่าเก่งฟังจนแบบจนจบรายการจนแบบเรื่องจากเมลจนคุยสัพเพเหระนี่ โอ้โหเก่งนะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แต่ก็คืออยู่แบบไร้วิญญาณบ้างในบางช่วงอะค่ะ
<laughs> อย่าเรียกว่าไร้วิญญาณเขาเรียกว่าวูบหลับไปบ้าง
จอดับไปบ้างนิดนึงผ่านหมดผ่านหมด
ครับผมมาคุณเก๋มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าค่อยๆเล่านะไม่ต้องรีบสบายๆเลยคุณเก๋ ไม่มีอะไรที่ต้องประหม่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยครับเอาเรื่องราวที่คุณเก๋เนี่ยเคยเจอมาแล้วมาเล่าให้ผมฟังเล่าให้ชาวแก๊ง
ได้ค่ะ
The Ghoster ฟังกัน เรื่องนี้ มันย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้คือคุณเก๋เนี่ยยังเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
แต่จำเหตุการณ์ทั้งหมดได้เหรอ
ตอนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่ จำได้ค่ะเพราะว่ามัน คืออาจจะไม่ได้เป็นคนที่เจอหมายถึงว่าไม่ได้เจอ
อืม
ผีโบ๊ะบ๊ะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราอะอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงจังหวะนั้นนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะมันคือทุกวันนี้ก็ยังจำได้แล้วก็เป็นคนชอบฟังเรื่องผีแล้วก็ชอบเล่าก็จะชอบเล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนฟังบ่อยๆด้วยอะค่ะ
อืม อืม อืมโอเคมาเห็นลูกฉันไหมเรื่องนี้เป็นยังไงครับคุณเก๋
ได้ค่ะก็ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงาน The Ghoster แล้วก็The Ghoster ทุกๆคนนะคะ
ครับ
ก็หลังจากที่เป็นผู้ฟังมานานแล้วค่ะก็อยากลองบทบาทเป็นผู้เล่าดูบ้างเพราะว่า มันตัวเราเองก็มีประสบการณ์ในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะเราก็มีเรื่องที่มันเหลือจะเชื่อหลายเรื่องก็เลยอยากจะลองมาแชร์ประสบการณ์ดูนะคะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
คุณเก๋คุณเก๋ค่อยๆเล่านะเล่าไปเว้นวรรคไป
ก็เดี๋ยว ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะขออนุญาตเริ่มเลยนะคะแต่ว่าชื่อทั้งหมดเนี่ยขออนุญาตใช้เป็นชื่อสมมุติทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
ยังมีคนที่มีชีวิตอยู่นะคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ เรื่องนี้ค่ะก็เกิดขึ้นมาเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะคะ
อืม
ประมาณปี 2542 นะคะ
ครับ
ที่จำได้แม่นยำเพราะว่าปีนั้นเป็นปีที่ ละครเรื่องแม่นาคพระโขนงเวอร์ชันพี่อ้ำเนี่ย
อืม
กำลัง on air อยู่
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีภาพจำนะตรงนั้นนะคะว่า
อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดณช่วงเวลานั้นพอดี
ครับ
นะคะก่อนอื่นขออนุญาตเล่าสภาพแวดล้อมชุมชนที่เก๋อยู่ณช่วงเวลานั้นนะคะเพื่อนๆจะได้นึกภาพตามได้แล้วก็เห็นภาพนะคะ
ครับ
คือด้วยความที่เก๋เนี่ยไม่ใช่ คนกรุงเทพนะคะเป็นเด็กต่างจังหวัด แต่ว่าติดตามพ่อแม่เนี่ยมาเรียนที่กรุงเทพนะคะ
อืม
ตอนนั้นพ่อก็ทำงานใน ไซต์คนงานก่อสร้างค่ะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะนึกภาพออกนะคะว่าห้องพักของคนงานเนี่ยเขาก็จะเป็นห้องเหมือนห้องแถวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวม
ครับ
ที่อาบน้ำก็จะคล้ายๆกับในค่ายทหารนะคะที่จะเป็นการฉาบปูนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้วก็เวลาจะอาบเราก็ต้องใช้ขันอาบนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นชุมชนเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้จักกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
คุ้นเคยบ้างไม่คุ้นเคยบ้าง
ครับ
แล้วก็ห้องที่เก๋อยู่เนี่ยจะอยู่บริเวณทางเข้าออกของแคมป์คนงานเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ซึ่งเราก็จะมองเห็นคนเข้าออกอยู่เสมอนะคะ ก็คุณพ่อเนี่ยเขาก็จะเอาไม้มาต่อเป็นเก้าอี้ค่ะให้เรานั่งเล่นอยู่หน้าห้อง
อืม
เย็นวันหนึ่งค่ะประมาณสัก 4-5 โมงเย็นเราก็นั่งเล่นอยู่หน้าห้องตามปกติค่ะก็นั่งมองดูคนเดินเข้าเดินออกตามปกตินะคะ
ครับ
แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงท้องแก่คนนึงนะคะเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายถือกระเป๋าใบนึงนะคะใบเล็กๆกำลังจะเดินออกไปจากแคมป์ค่ะ
อืม
ด้วยสัญชาตญาณเนาะของคนที่คุ้นเคยค่ะก็เลยตะโกนสอบถามเขามีบทสนทนากับเขาอะนะคะ
อืม
ซึ่งบทสนทนาวันนั้นนะคะพี่แจ๊คมันเหมือนจะไม่มีอะไรสำคัญหรือว่าพิเศษนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นบทสนทนาที่จำได้ดีจนถึงวันนี้เลยค่ะ
อืม
ก็ เก๋ก็ตะโกนถามไปค่ะว่าน้าบีจะไปไหนหรอ
ครับ
น้าบีเขาก็ตอบมาว่าจะไปหาหมอหมอนัด
อืม
ด้วยความที่ช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเย็นๆแล้วนะคะก็เลยถามแกไปว่า แล้วกินข้าวกินปลาหรือยังจะไปหาหมอ
อืม
แกก็บอกว่ายังเลยแต่ว่าน้าแกงนกไว้ละ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาค่อยกินพอดีอะรอน้าศักดิ์มึงน้าศักดิ์มึงเลิกงานก็คงได้กินข้าวพร้อมกัน
ครับ
ค่ะก็เลยถามต่อไปอีกค่ะว่าแล้วนี่คลอดเมื่อไหร่ได้กำหนดคลอดหรือยัง
อืม
น้าบีก็ตอบมาว่ายังไม่แน่ใจเลยหมอก็น่าจะบอกวันนี้แหละ บทสนทนาก็จบแค่นี้ค่ะณวันนั้น
อา
เก๋ก็นั่งเล่นสักพักหนึ่ง พอเริ่มมืดค่ะเราก็ทำธุระส่วนตัวของเราไปอาบน้ำกินข้าวนะคะ
อา
พอช่วงเวลาก่อนนอนประมาณ 3 ทุ่มค่ะก็ได้ยินแม่พูดขึ้นมาค่ะว่า
อา
เนี่ยเห็นไอ้ศักดิ์มันไปโรงพยาบาลเมื่อกี้
อา
เหมือนหมอโทรมาบอกอีบีมันจะคลอดลูก
อา
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่แจ๊คแต่ก็แปลกใจอะค่ะว่าเอ้า
ครับ
ก็เมื่อเย็นยังเห็นเดินถือกระเป๋า
เออ
เล็กๆไปอยู่แล้วเราก็ถามว่าจะคลอดเหรอแล้วพี่น้าบีเขาก็บอกว่า ไม่หมอแค่นัดไปตรวจครรภ์ตามปกติ
เออเออเออ
ค่ะแต่ก็สงสัยแต่ว่าก็ไม่ได้ถามอะไรต่อเพราะก็คิดว่าแม่ก็คงไม่ได้รู้ดีเทลอะไรอยู่แล้วอะนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยเข้านอน พอเช้ามาค่ะพี่แจ๊ค วันนั้นก็ต้องไปโรงเรียนค่ะแต่ว่าเผอิญตื่นสายนะคะก็กวีกวาดค่ะกุลีกุจอรีบ อาบน้ำแต่งตัวนะคะเพื่อที่จะไปโรงเรียน
อืม
ช่วงจังหวะที่กำลังจะเดินออกจากแคมป์เพื่อไปป้ายรถเมล์นะคะก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งเขายืนคุยกัน
อืม
ไอ้เราก็ด้วยความที่เป็นคนที่ ก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านนะคะแต่ว่าก็อยากรู้นิดนึงว่าเขาคุยอะไรกันนะ
ครับ ครับ
ก็เลยเหมือนแบบอ่ะแกล้งแกล้งเดินเฉียดไปนิดนึงก็แล้วกัน
อืม
อยากจะรู้ว่าเขาคุยอะไรกันเพราะว่าถ้ายืนคุยกันแบบเป็นกลุ่มขนาดเนี้ยมันต้องมีเรื่องอะไรมันต้องมี topic อะไรแน่นอนนะคะ
ครับ
ก็เลยแกล้งเฉียดไปแต่ว่าก็บอกตัวเองว่าเราจะต้องไม่อยู่คุยนะเพราะว่าถ้าช้าเนี่ยสายแน่นอน
อืม ครับ
ก็จับใจความได้แบบนี้ค่ะว่าน้าบีคลอดลูกตาย
เออ
ตอนที่ได้ยินว่าน้าบีตายก็ช็อกไปนิดนึงค่ะพี่แจ๊ค
เออเออ
แต่ก็ไม่รู้รายละเอียดคืออยากรู้ก็อยากรู้แต่ว่าก็จะสายแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
เออ
ก็เลยรีบไปโรงเรียนก่อน
ครับ
วันนั้นก็ไปโรงเรียนก็งงค่ะคือก็คิดทบทวนกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าเมื่อวานเราก็คุยกับเขาแล้วทำไมพอเช้ามาบอกน้าบีคลอดลูกตาย
เออ เออ
พอกลับมาตอนเย็นนะคะ ก็เลยรีบถามแม่ค่ะว่า แม่มันจริงหรือเปล่าที่เขาบอกน้าบีคลอดลูกตายเนี่ย
อืม
มันจริงไหมว่าน้าบีตายแล้วอะค่ะ
ครับ
แม่ก็เลย แม่ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า เป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ
แล้วแม่ก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าอะค่ะแม่ก็ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
เพื่อไปดูศพน้าบีด้วยค่ะ
อืม
ตอนที่แม่ไปเนี่ยแม่เขาบอกว่าได้มีโอกาสเข้าไปในห้องพักฟื้นของคนหลังคลอดอะนะคะ
ครับ
แม่บอกว่า เชื่อไหมตามผนังเนี่ย มันมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลย
อา
พี่แจ็คนึกภาพตามนะคะเหมือนเวลาที่เราเอาสีไปปาใส่ผนังอะค่ะ
อาๆๆ
มันเป็นปื้นปื้นปื้นแบบนั้นนะคะ
ครับ
ทั้งสี่ด้านเลย
โอ้โฮ
มีแต่รอยเลือด ที่ข้างเตียงก็มีกองผ้าขนาดใหญ่ค่ะพี่แจ็ค
อา
ซึ่งผ้านั้นนะมันก็ชุ่มไปด้วยเลือดค่ะพี่แจ็ค
ครับ
คือแม่เล่าให้ฟังว่าอันเนี้ยจากที่ถามน้าศักดิ์อะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือน้าศักดิ์บอกว่าน้าบีเนี่ย เลือดออกจาก ช่องคลอดรูทวารนะคะ
อืมๆๆๆ อืม
แล้วก็หูตาจมูกปากทุกที่ที่เลือดสามารถออกได้อะค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โฮเหมือนธาตุไฟแตกอย่างงั้นเหรอ
คือมันก็คือออกมาหมดเลย ใช่ค่ะประมาณนั้น
เออเออ
นั่นก็เลยเป็นที่มาของรอยเลือดบนผนังกับเลือดที่อยู่ในกองผ้าค่ะ
เออ ครับ
แล้วคุณหมอก็สรุปว่าน้าบีเสียเลือดมากก็เลยช็อกนะคะทำให้น้าบีเสียชีวิต
อืม ครับ
แต่โชคดีค่ะพี่แจ๊ค ลูกของน้าบีอะค่ะไม่ได้เสียไปด้วย
อา
ก็คือลูกรอดค่ะแต่ว่าน้าบีไม่รอด
เออ ครับ
ค่ะน้าบีก็ได้ลูกชายนะคะ สรุปก็คือน้าบีเนี่ยคลอดลูกก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ
เออ
แม่ก็เล่าให้ฟังต่อค่ะว่า ในช่วงบ่ายวันนั้นนะคะที่เอาศพมาที่วัดนะคะเพื่อที่จะ
อา
ทำพิธีรดน้ำศพนะคะ ก่อนที่จะนำศพบรรจุเข้าไปในโลงอะค่ะ
อืม
คนที่เดินผ่านศาลาไปมาเนี่ย ก็เดินเข้ามาถามค่ะว่า ผู้หญิงคนนี้ตายท้องกลมเหรอ
ตายทั้งกลม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ตายท้องกลมเหรอตายทั้งกลมเหรอเพราะว่า
อืม
ท้องของนบีอะค่ะยังใหญ่อยู่เลย
อืม
มันไม่เหมือนคนคลอดลูกออกอะค่ะ
ครับ
คือ ตามประสาชาวบ้านนะคะคือเราเห็นเราก็เหมือนแบบมันมีเด็กอยู่ในท้องอีกคนนึงหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมท้องไม่ยุบอะนะคะ
อา
ตอนนั้นเพื่อนๆที่ทำงานของนาบีเนี่ยกับคนที่อยู่ในแคมป์ก็สงสัยกันค่ะ
อา
เพื่อนๆของนาบีก็อยากที่จะให้ พิสูจน์ผ่าชันสูตรนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร
อืม
ก็ไปขอร้องน้าศักดิ์ค่ะว่า ช่วยผ่าชันสูตรศพนบีได้ไหมคือทุกคนอยากจะรู้ว่า
ครับ
เขาเป็นอะไรกันแน่ทำไมเขาถึงเสียแล้วทำไมท้องเขาอะค่ะถึงยังมีลักษณะแบบ เหมือนคนยังไม่คลอดอะค่ะ
อืม
ถ้ามีปัญหาเรื่องค่าชันสูตรหรือว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยยินดีที่จะรวบรวมเงินกัน เพื่อที่จะ ให้มีการผ่าพิสูจน์นะคะ
อืม
ตอนน้าศักดิ์ก็ บอกว่า ไม่ผ่าไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
เพราะว่า เขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่าถึงผ่าขึ้นมาเนี่ย เมียเขาก็ไม่ฟื้น
ครับ
มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เขาไม่อยากให้เมียเขาต้องมาเจ็บ
อืม
สรุปก็ไม่ได้ผ่า ทั้งๆที่คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนๆก็คืออยากให้ผ่า
อืม
เพราะว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาดจาก โรงพยาบาลนะคะพูดตรงๆเราก็จะได้เรียกร้องความยุติธรรมให้นาบีได้
อืมอืมอืม
แต่น้าศักดิ์เขาก็ไม่ค่ะไม่
อืม
โอเคในเมื่อแบบ สามีของนบีเขาไม่โอเคหรือไม่สะดวกใจเราก็ต้องปล่อยตามนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ในช่วงพิธีศพของนบีเนี่ยน้าศักดิ์เขาก็ได้ฝากให้ทางโรงพยาบาลช่วยดูแลลูกให้ก่อนนะคะ
อา
อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะยุ่งในเรื่องของงานศพนบีไม่มีคนดูแลนะคะ
ครับ
คืนแรกค่ะผ่านไปไม่มีเหตุการณ์อะไร คืนที่สองก็ผ่านไปเหมือนจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะพี่แจ๊ค
อืม
แต่เช้าของวันที่3อะค่ะของการสวดคืนวันสุดท้ายอะนะคะ
อืม
โรงพยาบาลก็ติดต่อมาค่ะบอกว่า ขอเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมในคืนที่3นะคะ
อา
แล้วก็ในเย็นวันนั้นคุณหมอกับคุณพยาบาลก็ได้เดินทางมาเพื่อเคารพศพด้วยค่ะ
อา
ก็เลยทำให้เรา ได้รับทราบค่ะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
ครับ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคุณพยาบาลที่อยู่เวรในห้องของเด็กอ่อนนะคะในคืนที่ 2คุณพยาบาลเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ครับ
ช่วงเวลา 4-5 ทุ่มของคืนวันที่2นะคะขณะที่ คุณพยาบาลเขากำลังปฏิบัติหน้าที่หรือว่ากำลังอยู่เวรอยู่อะค่ะ
อา
เขาก็ได้ยินเสียงคำถามคำถามหนึ่งขึ้นมาค่ะ ว่า คุณพยาบาลคะ ลูกฉันอยู่ไหน
อืม
ฉันจะมาให้นมลูกค่ะ
อืม
คุณพยาบาลก็หันไปตามเสียงอะนะคะก็คือเห็นผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่
ครับ
นาทีนั้นคุณพยาบาลก็อึ้งไปสักพักค่ะเพราะว่า
ครับ
มันมีคุณแม่คนไหนนะที่เขายังไม่ได้ ให้นมลูก
อืม
ตอนนี้ก็มีแค่ลูกของนาบีอะค่ะที่คุณพยาบาลยังไม่ได้เอาไปให้คุณแม่
ครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นคุณพยาบาลเองนะคะที่ป้อนนม
อืม
ตอนนั้นก็คือคุณพยาบาลก็เลยรีบตอบไปเลยค่ะว่า ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยดูแลแกเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม
แกก็กินนมหลับไปแล้วค่ะตอนนี้ พอสิ้นเสียงคุณพยาบาลค่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็เดินหันหลังแล้วร่างนั้นก็ค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตาคุณพยาบาลเลยอะค่ะ
เออ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่คุณพยาบาลเนี่ยเขา
อา
เป็นที่โจษจันอยู่ค่ะว่าแบบเหมือนเขาน่าที่จะอยากมาให้นมลูกค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เพราะว่าสันนิษฐานกันว่าพอแกคลอดแล้วแกน่าจะยังไม่มีโอกาสได้อุ้มลูกหรือว่าได้ให้นมแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปนะคะหลังจากพิธีฌาปนกิจผ่านไป ช่วงนั้นที่แคมป์เนี่ยก็ได้ยินเสียงหมาหอนทุกคืนค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ในคืนนึงค่ะมี คนที่อยู่ในแคมป์นะคะชื่อว่าน้าหนึ่งเขาปวดท้องหนักกลางดึกเลยค่ะ
อืม
เขาก็ ทำยังไงล่ะคือมันก็ต้องไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าเราไม่ได้มีห้องน้ำอยู่ในห้องพักส่วนตัวนะคะ
ครับ
เสียงหมาหอนก็คือหมาหอนถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่คือตอนนั้นมันปวดท้องหนักมากอะพี่แจ๊ค
อืม
คือจะอดทนมันก็ไม่ไหวแล้วค่ะแกก็เลยตัดสินใจ
อืม
เอาวะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
จังหวะที่เดินไปอะค่ะจะถึงห้องน้ำ ก็ได้ยินเสียงคนอาบน้ำอยู่ค่ะ
อืม
คือห้องน้ำกับที่อาบน้ำอย่างที่เล่าไปเบื้องต้นนะคะมันจะอยู่ใกล้กัน
ครับ
แกก็แบบเอ้ยใจชื้นละ มีคนอาบน้ำแสดงว่ามันยังมีคนไม่นอนเว้ยคือมีเพื่อนละอย่างน้อยๆคือเราเข้าห้องน้ำทำธุระก็มีคนอาบน้ำอยู่เป็นเพื่อน
อืม ครับ
พอเดินไปถึงห้องน้ำค่ะ จังหวะที่กำลังจะเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปในห้องน้ำอะค่ะแกนึกยังไงไม่รู้แกก็เลยลองแบบหันไปดูว่าแบบใครว่ามันมาอาบน้ำตอนแบบดึกดึกดื่นดื่นเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหางตาแกเห็นแล้วว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าใส่ผ้าถุงอะนะคะ
ครับ
แต่แกก็แบบอยากรู้ว่าใครอยากหันไปดูให้แน่ชัดค่ะพี่แจ๊ค หันไปเท่านั้นละค่ะก็คือ บอกได้คำเดียวว่า
อา
ขี้หดเลยอะค่ะ
อาๆ
ปิดประตูห้องน้ำแล้วก็คือ เข้าห้องนอนเลยค่ะรีบปิดประตูนอนเลย
อา ครับ
ช่วงนั้นก็ทำให้คนในแคมป์เนี่ยไม่กล้าลุกไปเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
อา
แม้กระทั่งตัวเก๋เองก็เราต้องมีกระป๋องเล็กๆอะค่ะเอาไว้ในห้องถ้าเบาก็คือแบบโอเคเราสามารถปลดทุกข์ได้
ครับ อา อา
แต่ถ้าหนักก็คือต้องอดทนนะคะเพราะว่ากลัวจริงๆคือกลัวเจอนะคะ
อา ตอนนั้นคือทุกคนกลัวหมด
ใช่เพราะว่าเสี
อา
ยงน้องหมาก็คือแบบทุกวันเหมือนกันคือเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราออกไปเราจะเจอหรือเปล่าอะนะคะ
อา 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 อืม แล้วอันล่าสุดเนี้ย
25 ปีที่แล้วนี่คือ
เขาเจอยังไง
ค่ะ หมายถึงยังไงนะคะ
เมื่อกี้ เขาเจออะไรถึงขนาดโทษนะฮะขี้หดตดหายเนี่ยอะ
เขาหันไปเห็นนะบีกำลังยืนอาบน้ำอยู่อะค่ะ
อา อ๋อยืนอาบน้ำ
ใช้ใช่ใช้ขันลาดคือเขาเห็นว่าเป็นน้าบีจังหวะนั้นนะเขาก็เลยแบบว่า
เออเออ อา เออ
ไม่ไหวแล้วคือขนลุกแบบสู้แล้วก็คือแบบพอแล้วก็คือแบบ
อา อาเออ ครับ
ไม่แล้วหดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
อื มเหมือนใช้ชีวิตตามปกติ
ใช่
เออเออ
คือหลังจากเหตุการณ์ที่น้าหนึ่งเขาเจออะค่ะก็เลยไม่มีใครกล้าลุกมาเข้าห้องน้ำอีกเลย
เออ เออเออ
ช่วงเวลาหนึ่งเลยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นนะคะก็ไม่นานนะคะไม่กี่วันถัดมาก็ มีคนงานเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่อะนะคะมาอยู่ใหม่
อืม อืม
เขาก็ เล่าให้ฟังค่ะว่าคืนนึงเขานอนไม่หลับนะคะเขายังนอนไม่หลับเขาก็
อืม
ยังเปิดไฟอยู่นะคะเพื่อที่จะอ่านนิยายการ์ตูน
ครับ
ถ้ายุค 90 น่าจะเคยอ่านพี่แจ็คเคยอ่านไหมคะเล่มละ5 บาทในยุคนั้น
อืมอื้อฮือแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
ครับ
เขาก็ยังไม่ได้ลงกลอนอะไรนะคะเขาก็เปิดประตูแง้มไว้นิดๆนะคะเพื่อที่จะให้ลมมันมีพัดเข้ามาบ้างนะคะ
อืม อืม ครับ
ขณะที่เขากำลังอ่านการ์ตูนอยู่ มาอีกแล้วค่ะเสียงน้องหมาเริ่มหอน
อา อา
เขาก็ด้วยความที่เขาก็ไม่ใช่คนกลัวอะไรนะคะ
อา
เขาก็ฟังเขาก็นอนอ่านไปเรื่อยๆ แต่เสียงน้องเนี่ยมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็บอกว่าเขาเริ่มขนลุกแล้วทีเนี้ยในใจเขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาอะ
อืม
จะลุกไปปิดประตูลงก่อนแล้วก็นอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยค่ะพี่แจ็ค ปั้ง
อา
ประตูเปิดค่ะ เสียงปั้งนั่นคือเสียงประตูออกเปิดออกเพราะว่าเขาว่าแง้มไว้
ครับ อา
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงยืนอยู่หน้าประตูค่ะ แล้วก็ถามว่า เห็นลูกฉันไหม
อุ๊ย
ใครเอาลูกฉันไปไหน ผู้ชายคนนั้นก็งงค่ะว่าเฮ้ยใครวะ คือทำไมอยู่ดีๆมาถามหาลูกแบบดึกๆดื่นๆนะคะ
อา
คือเขาเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เขาก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรใช่ไหมคะ
ๆครับ
เขาก็เลย ชี้ไปมั่วๆค่ะว่าทางนี้มั้งครับ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็คือเดินไปค่ะพร้อมกับน้องหมาก็คือเดินไปพร้อมน้องหมาเลยเหมือนน้องหมาน่าจะพาไปด้วยค่ะ
อืม
พอเช้ามาเขาก็มาเล่าให้คนในแคมป์คนงานฟังค่ะว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
ครับ
เพื่อนๆที่อยู่ใน แคมป์ก็เลยไปขอรูปจาก น้าศักดิ์นะคะขอรูปน้าบีอะค่ะมาให้จากน้าศักดิ์มาให้เขาดูว่า ใช่คนนี้ไหม
อืม
สรุปก็คือใช่
อืม
ค่ะคือทีเนี้ยค่ะ สันนิษฐานกันนะคะว่าที่เขามาตามหาลูกนะคะ
อืม
น่าจะมาจากเพราะว่าน้าศักดิ์เนี่ยเขาเอาลูกไปให้ญาติช่วยเลี้ยงอะนะคะเพราะว่าเขาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ต้องทำงานคนเดียว
อืม ครับ
แบบนี้ค่ะก็น่าจะไม่มีเวลาดูแลแล้วก็
ครับ
อันนี้ที่รู้มาก็คือเหมือนกับญาติของน้าศักดิ์เนี่ยเขานับถือคนละศาสนากับเราด้วยค่ะพี่แจ๊คก็เลยสันนิษฐานว่าเขาไปหาลูกเขาไม่ได้หรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนแบบมาตามหาลูกอะค่ะ
อาอาๆ ครับ อืม
หลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นผ่านไปก็ไม่มีใครเจอน้าบีอีกอะนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังนะคะเพราะว่า แม่กับน้าบีเนี่ยเขาค่อนข้างสนิทกันพอสมควรนะคะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่แม่เล่าให้ฟังหลังจากที่น้าบีเสียไปแล้วค่ะว่า
ครับ
น้าบีเนี่ยเขาได้มาปรึกษาแม่นะคะก่อนที่จะเสียชีวิตประมาณ2 สัปดาห์
อืม
คือแม่เล่าให้ฟังว่าน้าบีอะค่ะเขาบอกว่า ก่อนที่จะรู้ว่าท้องลูกคนนี้ค่ะน้าบีฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งเอาพระมาให้
ครับ อืม
ซึ่ง ในฝันนั้นนะคะน้าบีก็ พระอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยคือพระราหูนะ
ครับ
จะรับไว้ไหมนบีก็เลยบอกว่ารับค่ะ ผู้ชายในฝันคนนั้นก็เลยบอกว่า ฝากดูแลเขาให้ดีนะ
อืม
หลังจากนั้นที่นบีเขาก็รู้ว่าเขาท้องนะคะหลังจากฝันนั้นเขาก็รู้ว่าท้อง
อืม อืม
แล้วก็ช่วงที่เขาท้องอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม ครับ
ซื้อตั๋ว BTS หรือว่า MRT ก็ได้รับทุกงวดคือได้รับรางวัลจากการซื้อตั๋วตลอดตลอดอะค่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นก็เหมือนนบีก็มีความสุขกับชีวิตค่ะเพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นนะคะจนก็ลืมไปแล้วค่ะว่าฝันถึงอะไรเคยฝันถึงอะไรนะคะ
อืม
จน อายุครรภ์มากขึ้นมากขึ้นนะคะใกล้คลอด
อืมอืม
ก็ฝันถึงผู้ชายคนเดิมอีกค่ะ
ครับ
แต่ครั้งนี้เขามาด้วยท่าทางที่ค่อนข้างดุดันแล้วก็จริงจังนะคะ
อืม
พร้อมกับคำถามที่ถามนบีค่ะว่า เตรียมตัวต้อนรับหรือยัง
อ๋อ
พระราหูกำลังจะมาแล้วนะ
ครับ
แล้วนบีก็สะดุ้งตื่นค่ะพร้อมกับคำถาม ตัวเองว่า ต้องเตรียมตัวอะไรแล้วเขาต้องทำอะไรนบีก็เลยมาปรึกษาแม่ค่ะว่าฝันแบบนี้มันคืออะไร
อืม
แล้วเขาต้องทำยังไง
อืม
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรแล้วก็พระราหูคืออะไร
ครับ
คือถ้าเราย้อนไป25ปีที่แล้วนะคะพี่แจ๊ค เรื่องของมูเตลูหรือว่าศาสตร์อะไรพวกนี้น่าจะยังไม่ค่อยแพร่หลายเนาะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรแต่ว่า แม่ก็เลยบอกนะบีไปอะค่ะว่า พระราหูเนี่ยมันก็คือยักษ์นะแต่ว่าที่เขาทำกันเนี่ยเหมือนเขาน่าจะบูชาด้วยของดำบีลองหาของดำมาสิสัก 8อย่าง9อย่างมาไหว้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ครับครับ
นะบีก็บอกโอเคเดี๋ยวหนูจะลองทำดู แต่ก็ยังไม่ทันได้ทำค่ะพี่แจ๊คก็ เสียก่อน
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังเบื้องต้นนะคะว่าไม่ว่าจะทำอะไรคือเสี่ยงโชคก็คือได้โชค
ครับ
หลังจากที่เขาเสียไปอะค่ะตั๋ว MRT ที่ซื้อไว้เขาก็ถูกรางวัล
อืม
แล้วผู้ชายที่ย้าย
ตั๋วเดี๋ยวนะไอ้ตั๋ว MRT ซื้อคืออะไรไม่เข้าใจ
คือไม่กล้าพูดตรงๆหวยใต้ดิน
อ๋อก็เสี่ยงโชคอ๋อโอเคโอเคก็
ใช่
พอพูด MRT BTS ก็เลยงงเหมือนกันจะสมัยนั้นมันยังไม่มีไง
ไม่กล้าพูดตรงๆไงว่าแบบบนดินใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะอ่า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  อ่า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 อ๋อโอเคอ๋อ
แล้วก็
MRT คือใต้ดิน <laughs> อ๋อโถ
ใช่ พี่แจ๊ค
เออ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 
ขอโทษทีนึกว่า
เออเออ
แล้วผู้ชายคนที่
ครับ ครับ
<laughs> ผู้ชายคนที่ย้ายมาใหม่อะค่ะ
อืม อืม
หลังจากนั้นนะคะคือเขาก็ถูกหวยรางวัลที่5ด้วยนะพี่แจ๊ค
อ่า อ่าอ่าอ่า
เหมือนมาให้โชคแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
คือตอนนั้นเราก็สันนิษฐานกันนะคะว่าแบบ
อืม
เออ ที่เขาต
อื้ม
องเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเหมือนเขาแบบ
อืม
บุญไม่ถึงลูกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาต้องเสียชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
อืมอืม
สาเหตุที่แท้จริงเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืมผมว่ามันก็
เรื่องก็ประมาณนี้
ตีไปได้หลายสาเหตุคุณเก๋คุณผู้ชมผู้ฟังครับจะมองในเรื่องของความเชื่อก็ได้หรือจะมองในเรื่องของการ อุบัติเหตุทางการคลอดก็เป็นไปได้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดแม้กระทั่งตัวของคุณแม่เองอาจจะไม่แข็งแรงสมัยก่อนนะครับเรื่องของ วิวัฒนาการทางการแพทย์ก็ไม่ได้แบบถึงเข้าขนาดนี้ถูกไหม
ใช่
ก็ต้องยอมรับกันก่อน
ใช่ 25 ปีที่แล้วอะนะคะพี่แจ๊คเราก็ต้องยอมรับว่า
อื ม อืม
มันอาจจะไม่ได้ทันสมัยเหมือนณ
ใช่
ตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับแต่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องในความทรงจำที่ตัวเราเนี่ยได้มีโอกาสร่วมอยู่ในเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งคนแถบนั้นร่ำลือกันว่าเห็นพี่บี แล้วก็มีการพูดกันเป็นอย่างวงกว้างว่าโห พี่บีตามหาลูก คนแถวนั้น่กลัวกันหมด
ใช ใช่
ถึงขนาดไม่กล้าเข้า ออกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
ออกมาเข้าห้องน้ำ ใช่
แล้วยิ่งเป็นแบบวงแคบวงกว้างที่อยู่ ในแคมป์คนงานน่ะ มันก็จะอยู่ในสโคปงั้นน่ะเอาจริงๆกลางคืนก็น่ากลัวนะ
น่ากลัวพี่แจ๊คเพราะว่าพอมันแบบสละ3-4 ทุ่มอย่างเงี้ยทุกคนก็คือปิดไฟปิดอะไรเงียบกันหมดแล้วอะเราก็ได้ยินแค่เสียงแบบจิ้งหรีดหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอะ
เออ อืม อืม อืมอืม อืม ครับ ครับ
มัน มันวังเวงมากค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
อืม
ครับ
ตัวเก๋เองเก๋ก็ไม่กล้าออกไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ก็ไม่รู้ว่าแบบออกไปจะเจอเขาไหมนะคือตอนนั้นเราก็เด็กอะเนาะคือเราฟังคนอื่นแล้วบอกว่าเฮ้ยออกไปแล้วเจอแจ็คพอตเขายืนอาบน้ำอยู่แบบเนี้ยเราก็แบบ
ถูก อืมอืม อืม ครับ
คือแค่ฟังก็ขนลุกหมายถึงว่าณช่วงเวลานั้นนะคะ
ใช่ อืมเข้าใจเข้าใจด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยแหละ
ใช่
อืมผู้ใหญ่ก็พูดกันหนาหูขนาดนั้น โอเคคุณเก๋ครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเห็นลูกฉันไหมขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องเนี้ยให้พวกเราได้ฟังกันอยากจะบอกว่า เป็นคนที่เล่าแล้วมีน้ำเสียงในการเล่าที่ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณเช่นเดียวกันที่โทรมาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันด้วยคุณเก๋
ค่ะก็จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเรียบเรียงก็จะเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวเองเนี่ยแหละ
อืม อืม ได้ อืมได้ครับสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาคุณเก๋
<chuckles> ค่ะมีเรื่องแปลกๆได้ค่ะพี่แจ๊คคะขออนุญาตฝากเพจหน่อยได้ไหมคะ
อืม ครับ อืม ครับเพจเกี่ยวกับอะไร
ค่ะเป็น สำหรับสายมูอะค่ะใครที่ชื่นชอบสายมูก็สามารถไปติดตามกันได้
อืม อืมเป็นเพจเกี่ยวกับสายมูนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเป็นเครื่องประดับสายมูเครื่องรางแบบเนี้ยค่ะ
อ่า อ่านะครับเพจชื่อว่า
ชื่อว่า lookme.bkk ค่ะ
ลุกมี
ใช่ค่ะ lookme
.bkk
.bkk ใช่ ใส่ลูกมีมีแต่ปังใครไม่มูแต่เราหมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ จะเยียวยาทุกสิ่ง <laughs> โอเคอ้าวใครอยากจะไปอุดหนุนก็เชิญกันได้
<laughs> ใช่ ได้ค่ะ
นะคุณเก๋ขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว